วันนี้นะครับแขกรับเชิญของเราเป็นผู้ที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลรักษารวมไปถึงการรักษาสุขภาพนะครับให้ปลอดจากโรคมะเร็งโดยที่เธอนั้นเป็นมะเร็งปากมดลูกแล้วก็ต้องผ่านวิธีการไม่ว่าจะเป็นการฉายรังสีเคมีบำบัดรวมไปถึงกรรมวิธีต่างๆซึ่งก็เชื่อว่าจะหายดีแล้วแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นครับมันเป็นโรคที่ยังอยู่กับตัวอาการมันสงบอยู่พักหนึ่งแต่วันนี้เธอจะมาเล่าเรื่องราวที่รับรู้เกี่ยวกับประสบการณ์ของ Operation BIM นะครับกับคุณจันจิราพลันเคสหรือว่าคุณแนนครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแนนนี่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องของโรคมะเร็ง
ค่ะ
นะครับ
ตอนรู้ตัวครั้งแรกเลยเนี่ยค่ะรู้ได้ยังไงคะ
คือว่าตรวจประจำปีทุกๆปีค่ะ
ค่ะ
ตรวจที่ตามโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
แล้วพอรู้ผลก็คือปี 50 นะคะ เดือนพฤศจิกา อันนี้รู้ครั้งแรกก็เป็นมะเร็งปากมดลูก
ค่ะ
ก็ได้วางแผน ทำคีโมแล้วก็ทำการรักษา
ครับ
ตอนที่รู้ครั้งแรกเนี่ยหมอเขาคิดว่าเราอยู่ในขั้นที่ยังรักษาได้หรือว่าเป็นขั้นที่3ไปแล้ว
อืม
ครั้งแรกขั้นที่2ค่ะ
เอาไปขั้นที่2ก็
ค่ะ
อ๋อ
ยังพอที่จะรักษาได้
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
หมอเขาก็ได้วางแผนรักษา
ใช่ค่ะ
ตอนรักษาตอนนั้นเขารักษาด้วยวิธีการใดคะ
ก็มีฉายรังสี แล้วก็ให้คีโม แล้วก็
ค่ะ
ฝังแร่ค่ะ
ค่ะ
โอ้ครบหมดเลย
ค่ะ
ตอนนั้นมีแววไหมคะว่าจะหาย
ใช่ค่ะ ก็มัน ก็เราคิดว่าต้องหายอะค่ะ เพราะเราทำตามที่คุณหมอสั่ง แล้วก็แนะนำทุกอย่าง
แล้วพอทำไปแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างในแง่ของอาการที่หายหรือว่าสิ่งข้างเคียงที่มีขึ้น
อืม
คือว่าตอนที่ว่าทำครั้งแรกคือผลข้างเคียงก็น้อย
ครับ
ผมก็ร่วงน้อยไม่หมดหัวนะคะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าหลังจากนั้น ตอนที่ว่าคุณหมอเขาจะนัดให้ไปหาทุกๆ3เดือน เพื่อจะไปตรวจว่ามะเร็งกระจายอยู่ที่ไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะ
อืม
เราก็ไปหาตามที่คุณหมอนัดทุกครั้ง
ค่ะ
แต่ผลปรากฏว่าเมื่อปี54เดือนธันวา มัน
ค่ะ
ครับ
มาปวดที่ตรงซี่โครงค่ะ ด้านซ้าย
อืมค่ะ
เสร็จแล้วคุณหมอก็เลยบอกว่าไม่เป็นอะไรยังไม่ต้องวางแผนรักษา แต่เราก็ได้ไปตรวจทำ MRI
ตรวจซ้ำอีกที่หนึ่ง
แถวรัชดาค่ะ
อ่าฮะ
ก็แปลว่าเราต้องการ second opinion ว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
นะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วเป็นไงคะ MRI ผลออกมา
ก็ผลปรากฏว่ามันกระจายไปอยู่ตรงปอดแล้วก็ต่อมน้ำเหลืองค่ะ
อ๋อ อันนั้นคือหลังจากผ่านไปประมาณ 2-3 ปี
2-3 ปีใช่ค่ะ
แต่ไม่น่าเชื่อนะว่าหมอจะหาไม่เจอ
โอ้ซึ่งตรวจก็ตรวจเป็นประจำ3 เดือน3 เดือน3 เดือน
ใช่ค่ะ
อันนี้อันตรายนะ คือถ้ามันมีในร่างกายแต่หมอหาไม่เจอเนี่ยอันตรายมากซึ่งตอนนั้นหมอยังไงก็ยืนยันว่ายังไม่มีอะไร
โอ้ อืม
ไม่มีอะไรค่ะ ก็แต่ไปตรวจประจำอยู่แล้วแต่หมอก็
ก็แสดงว่าไม่มีอะไรลุกลามก็ทำประจำ
ไม่มีค่ะ ใช
แต่ตัวคุณแนนเอ่งอ่ะรู้สึกว่าเจ็บ
ไป
รู้สึกว่าปวดค่ะปวดค่ะ
ปวดเลย
ทีนี้พอรู้จาก MI แล้วดำเนินการยังไงต่อคะ
ก็กลับไปเอาที่ทำ MRI ไปให้คุณหมอ
ฟิล์มอ่ะ
ที่เดิมดูนะคะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ว่าเนี่ยมันเกิดอย่างนี้ขึ้นจะทำยังไงกับเราได้บ้าง
เอาผลไปให้ดู
ใช่ค่ะ คุณหมอก็บอกว่าให้ไปตรวจซ้ำที่ ที่เขาอีกหนึ่งที
ครับ
ก็ผลป
ก็ดีนะ3 รอบ
เออ
รากฏว่าตรวจซ้ำแล้วก็เป็นจริงอย่างที่ ตรงรัชดาตรวจ
ก็ควรแหละ
ค่ะ
สมมติถ้าเกิดว่าหมอที่แรกบอกไม่มี
อ่า
MRI บอกว่ามีถ้าไปหาหมออีกทีแล้วหมอบอกว่าไม่มีนี่กุ้มใจตายเลยนะ
อ่า เออ
แต่รอบนี้เขาก็เจอ
ค่ะ
เจออะไรบ้าง
ก็เจอตรงจุดตรงปอดนะคะมันจะ3 เซน ค่ะ
จุดดำขนาด 3 เซน
ใช่ค่ะ 3 เซนค่ะ
ที่ปอด
ใช่ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็มาเจอตรงซี่โครงคุณหมอเขาบอกว่าเป็นต่อมน้ำเหลือง
ที่บริเวณต่อมน้ำเหลืองอีก
ต่อมน้ำเหลืองโตใช่ค่ะ
โอ
โตอีก้ประมาณ7 เม็ด
ทีนี้หมอเขาก็รู้ละว่าเราเป็นก็ต้องเตรียมรักษา
ใช่ค่ะวางแผนรักษา
รอบหลังนี้เขาจะรักษาด้วยวิธีใดบ้างเพราะคราวที่แล้วบอกเอาหมดเลยทั้งแร่ทั้งคีโมทั้งอะไร
อ่า
เดือนกุมภาได้วางแผนรักษาคือ ให้ฉายรังสี33 ครั้ง
ค่ะ
เราฉายไม่ครบเพราะทนไม่ไหว
กุมภาที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่ค่ะกุมภาปี 55
ต้องฉาย 33 ครั้ง
ใช่ค่ะ
ฮะวันละกี่ครั้ง
วันละครั้งค่ะแต่ค่ะ
วันละครั้ง
วันละครั้งก็จะแย่แล้วอาจารย์
วันละครั้งให้ครบ33 ครั้งแต่เราฉายไม่ครบฉายแค่
โอ้
เห็นว่ารอบแรกหนูก็ไม่ครบไม่ใช่เหรอ
14 ครั้ง ไม่ครบค่ะ
มันเป็นยังไงหนูถึง
เออตอนฉายรังสีมัน
ถาม มันเป็นยังไงหนูถึงบอกหนูทนไม่ได้
คือว่าเวลาเข้าห้องฉายเนี่ยมันจะคือเราต้องไปนอนให้เขาฉายรังสีใช่ไหมคะคือพอเข้าไปปุ๊บออกมาเราจะอาเจียน
ฮะ
อืม
แล้วก็เราก็จะคือรู้สึกว่าเวียนหัว
คลื่นไส
แล้วก็คือไม่สบายตัวแล้วจะไม่มีแรงอะค่ะ
้ อืม
แล้วตอนฉายล่ะฮะอาการตอนฉายเป็นไง
ตอนฉายไม่มีอาการอะไรค่ะคือว่ามันแค
อ๋อมันจะเป็นอาการหลัง
คือนอนปกติ
่ร้อนๆวูบๆตรงบริเวณที่ฉายอะค่ะ
เท่านั้น
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ไอเวียนหัวนี่จะเกิดทีหลัง
ทีหลังค่ะทีหลังเวลาเรานั่งรถกลับบ้านก็ไม่ทำแล้วก็บอกคุณหมอว่า ขอเป็นคีโม
อ่ะเลือกได้ด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะทดลองคีโม
อ่าฮะ
ค่ะก็ผลสรุปว่าหมอวินิจฉัยว่าคีโมต้อง6 ครั้ง
อ่าฮะ
6 ครั้งนี่หมายถึงว่าครั้งแรกคือให้3 วันให้2 วัน 2 คืน
อืม
แล้วก็กลับมาบ้านมาหยุด3 อาทิตย์
มาพัก อ่าฮะ
แล้วก็ไปให้ใหม่พอให้คีโมช่วงแรกอ่ะพยาบาลจะนั่งอยู่ข้างๆเราเลยจะคอยเช็คว่าเราจะช็อกเมื่อไหร่ จะหมดลมเมื่อไหร่
ใช่
โอ้ยตาย
อันตรายฮะอาจารย์
ฟังแล้ว
ใช่ค่ะ
คือมันจะทำให้ภูมิต้านทานนี่มันต่ำมาก
อันตรายมาก ใช่ค่ะ
อืมอืม
ใช่
แล้วจะเจ็บจะปวดไหม
มันตอนให้ยังไม่ปวดไม่เจ็บคือว่ามันก็เหมือนว่ามีน้ำอะไรเข้าร่างกายเรา
เดินยาทีละนิด
แต่หลังจากนั้นที่ว่าคุณหมอให้เรากลับบ้านนะคะ ไปนอนที่บ้านนั่นแหละอาการเริ่มมาแล้ว
เป็นไงคะ
แพ้เลยสิ
ทานข้าวไม่ได้
อ่า
อาเจียน
ท้องผูก
ใช่ค่ะท้องเสียในเวลาเดียวกัน
อ่า อ่า
ว่า
โดยที่ว่า มันมา
ติดเชื้อง่าย
ใช่ค่ะ
ตายแล้ว
แล้วก็ ต้องคาด ผ้าไว้ตลอดเวลาพอคนมาเยี่ยม เราจะติดหวัดเขาจากเขาทันที
ผิวหนังเป็นยังไงฮะ
เป็น ดำหมดเลยค่ะก้านหมดเลยค่ะ
เนี่ยแหละผมร่วงไหม
ไม่ หมดหัวเลยค่ะอันนี้เพิ่งขึ้นใหม่ค่ะ
ทรมานน่ะ
เห็นไหมอาจารย์คือถึงบอกว่าคนเป็นโรคมะเร็งเนี่ยการที่มีคุณภาพชีวิตที่ต่ำกว่ามาตรฐานจริงๆ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นถามจริงหนูมีความหวังไหม
เออ
ก็เพื่อนมาเยี่ยมทุกคนก็ส่ายหัวทุกคน
แล้วหนูเองล่ะ
บอกว่าไม่รอดแน่
แล้วตัวหนูเองอ่ะ
ก็คิดว่าไม่รอดอะค่ะยังไงก็ไม่รอดเพราะว่าถึงขนาดที่ว่าข้างบนชั้นสองขึ้นไม่ได้ต้องนอนที่พื้นชั้นล่าง
อืม อืม
แล้วก็คลานเข้าห้องน้ำ
ไม่มีแรงแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ไม่มีแรงเลยแล้วก็ตัวนี้จะผอมนะคะผอมแล้วก็ซีดแล้วก็
อ๋อ และมีอาการเจ็บปวดไหมเขาบอกมะเร็งมันเจ็บมันปวดไม่ใช่เหรอ
มัน ตอนที่ว่าก่อนที่จะให้คีโมอะค่ะเจ็บปวดแน่นอนคือว่าเจ็บตรงตอนที่บอกว่าเจ็บตรงซี่โครงตรงนี้
เจ็บ อืม อืม
มันจะปวดแรงใช่ไหม
ใช่ค่ะแรงมาก
แล้วพอคีโมแล้วความปวดหายไป
ใช่ค่ะ
แต่ชีวิตหลังคีโมก็แย่มาก
แต่ แย่มากค่ะ
อันนี้คือตั้งแต่เดือนกุมภาที่ให้มาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
14 ครั้งการฉายรังสี
ไม่ใช่ค่ะเริ่มให้ต้องเป็นมีนาเริ่มให้คีโมค่ะ
มาเริ่มมีนาตอนให้คีโม
ใช่ค่ะ
ปีนี้
ปีนี้แหละค่ะ
แต่ให้เพียงแค่ 6 เข็ม
33 ครั้ง
ใช่ไม่ให้หกไม่ถึงหกเข็ม
ไม่ถึง6เข็ม
เอาไม่ถึง 6เข็ม
ค่ะ
ไม่ถึง6เข็มด้วยหยุดเลย
ค่ะ หยุดตอนที่สามเข็มค่ะ
แล้วบอกหมอยังไงครับ
เพราะเราไม่ไหว ก็ไม่บอกคือไม่ไปคือ
อุ้ย
พอสามีไปต่างประเทศปุ๊บเราก็หยุดเลยแล้วก็บอก คือว่าสามีเนี่ยจะให้ไปเอาคีโมตลอด เขาจะไม่เข้าใจเราว่าเราจะทนได้ไม่ได้
อันเขาไม่ได้เจ็บกับเรานี่
เอาคนเป็นมะเร็งคนเป็นมะเร็งอย่างนี้ทุกคนจะตัดใจเลยทุกคนจะบอกเลยบอกว่าคุณไม่รู้หรอกว่าฉันเจ็บฉันทรมานแค่ไหนเวลาที่ให้คีโมผมเคยได้ยินมาคนพูด
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ก็เลย ตัดใจไม่ไปนะคะครั้งที่สามเพราะว่าถึงวันครบกำหนดแล้วคือวันที่27กรกฎาคมต้องไปให้ครั้งที่สี่
ไม่ไปเลย
นี่ถือว่า
คือไม่ให้เลยค่ะไม่เอา
ตัดสินใจลาตายเลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าพี่เป็นพี่ถ้าฟังเขาพูดนะ
ใช่
ถ้าพี่เป็นพี่ก็คงอย่างนั้นเหมือนกัน
นี่คือคนเป็นมะเร็งจะมีอาการอย่างนี้ครับอาจารย์
คือไม่คีโมไม่อะไรแล้วก็คืออยู่มันไปงั้นแหละ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเท่าที่อยู่ได้
แต่ก็นอนซมค่ะนอนซมอยู่บ้านก็นานๆจะออกไปเดินเล่นภายในหมู่บ้าน
แล้วเจอบิมได้ไงล่ะ
ก็มีคุณลุงค่ะคุณลุงที่อยู่ในหมู่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
ท่านแนะนำค่ะพอดีไปเจอเดินเที่ยวเดินในหมู่บ้านพาลูกเล็กๆไปเที่ยวค่ะ แล้วคุณลุงเขาแนะนำเขาก็บอก
คือคุณลุงก็คงทราบ
คุณลุงเขารู้เหรอว่าเขาเป็นมะเร็ง
เราบอกเขา
อ๋อ
เราบอกเขาว่าเออเราเป็นมะเร็งนะเขาถามว่าทำไม ผมเขาก็เห็นผมอะค่ะคนในหมู่บ้านจะเห็นเราไม่มีผมอะค่ะก็คุยให้เขาฟัง
อ่า อืม อืม
เขาก็แนะนำ ให้ทานบิมอะค่ะ
ครับ
ตอนนั้นเชื่อทันทีไหมหรือว่าตรองอยู่นาน
ไม่ค่ะคือว่าเป็นคนที่ว่า ไปทานอะไรก็ไป
เพราะฉะนั้นเวลาใครบอกอะไรก็ต้องเชื่อไว้ก่อนละ
เชื่อค่ะ
มีความหวังแค่ไหน
เชื่อ 50% คิดว่า 50%
อะล่ะนี้พอได้แล้วตอนนั้นเนี่ยรับประทานอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็รับประทานแบบซองนะคะ
อืม
เราก็คุณลุงพามาที่นี่เลยเราก็มาตาม
ครับ
อืม
ลุงมา
อืม
ก็ซื้อแบบซองไป2แพ็คอะค่ะชนิด
ค่ะ
คือน้ำอะนะน้ำมังคุดอ่าฮะ
24 ซองค่ะ ค่ะตอนเช้าก็1ซอง
อ่าฮะ
ค่ะ
ทานหนึ่งซองเลย
ก่อนอาหารใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
กลางวัน3เม็ดค่ะ
กลางวัน
ก่อนอาหาร3 เม็ด
ก่อนอาหาร 3 เม็ด
ใช่ค่ะ
แล้วก็มี
แล้วก็ตอนเย็น
ก่อนนอนอีก
ค่ะแล้วก็ก่อนนอนก่อนอ่ะค่ะใช่ค่ะ
3 เม็ดอีก ก็คือพูดง่ายๆเช้า1 ซอง
9 เม็ดต่อวัน
ค่ะ
กลางวัน3เม็ดตอนเย็น3เม็ด
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ทานอยู่นานแค่ไหนจนรู้สึกว่ามันมีอะไรในร่างกายเพราะว่าตอนนี้หยุดทั้งคีโม
หยุดทุกอย่างค่ะ
หยุดทุกอย่างหมดแล้ว
หยุดค่ะใช่
มียาอย่างอื่นไหม
แต่ไม่หยุดบิม
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีอย่างอื่นแล้วนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ไม่หยุดบิม
แต่ไม่หยุดบิมอ่ะก็คือ1ซอง3กับ
ใช่ค่ะไม่หยุดค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
3ผ่านไปเท่าไหร่จนรู้สึกว่าดีขึ้น
รู้สึกว่า3 อาทิตย์ 3 อาทิตย์
เกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็รู้สึกว่าจากการที่หนึ่งขับรถไม่ได้เราต้องมีคนขับรถให้
อ่า
จ้างคนขับรถตอนนี้ขับรถเองได้
โอ้
เดินได้แล้วใช่ไหม
3 อาทิตย์
<laughs> จากคลานเข้าห้องน้ำเนี่ยเดินได้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่3 อาทิตย์
เริ่มอยากทำอะไรที่ตัวเองทำก็ทำได้
ใช่ค่ะ
นี่แหละคือคำว่าคุณภาพชีวิต
มันจะกลับมาละ
ค่ะ
อ่ะ
คือเดินเข้าห้องน้ำได้เดินเหินไปไหนมาไหนได้ขับรถเองได้
ใช่ ใช่ค่ะ
อะไรที่มันทุกข์ทรมานก็หายไป
ผิวพรรณหน้าผมเป็นยังไงฮะ
ค่ะ ก็ผิวพรรณก็กลับมาดีขึ้นค่ะ
เพราะว่าผู้หญิงนี่ไม่ได้เลยนะเรื่องความสวยยังไงฉันป่วยยังไงฉันก็ต้องขอสวยไว้ก่อน
ผมก็ ใช่ ใช่ค่ะใช่
ถูกไหมก็คือผิวพรรณ
นี่
ใช่ค่ะ
ตอนพี่จะบอกอะไรให้
กลับมา
เมื่อก่อนเนี่ยพี่ก็กินชนิดที่เบาหวานใช่ไหมคะ
ครับ
กลางคืน2ตอนเช้า2นะคะแล้วก็บังเอิญตอนระยะหลังเนี่ยพี่มีปัญหาต่อมลูกหมากโต
อืม ครับ
ก็มันก็เลยสมทบมาทำให้การเข้าห้องน้ำพี่เนี่ยมันบ่อยขึ้น
บ่อย
เพราะว่าต่อมลูกหมากโตมันจะไม่หมดกระเพาะ
อ่าฮะ
พี่ก็เลยมาเพิ่มเป็น4-4 นะคะเช้า4คืน4ตอนนี้พี่รูปผิวพี่ตกใจอ่ะ
อืม ใช่ไหม
มันเนียนมากเลย
เหมือนกันไหมฮะของคุณแนน
ว่ามา
ค่ะ
หนูว่ามา
เหมือนกันไหม
ใช่ค่ะผิวพรรณดีขึ้นหน้าก็สดใสกว่าเดิมค่ะ
จริงๆ
แล้วผมเผ้า
จาก ผมก็ ดีค่ะมันก็ขึ้นแล้วก็มันก็ดกก็ดำอะค่ะ
อันนี้คือจากกี่เดือนผ่านไปฮะจากเส้นผมที่ขึ้นมา
ก็
มิถุ
ก็คือ
ประมาณ
นา
มีเอาว่าสักกรกฎา
ค่ะ กรกฎาค่ะ
กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา5
กรกฎา
เดือน
5 เดือน กลับมาอยู่ในสุขภาพที่ คือถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นกันพร้อมๆกันตรงนี้เนี่ยโดยที่บอกได้เลยนะว่านี่ไม่ใช่มายานะ
ไม่คือทันทีที่เจอกันเนี่ยอาจารย์พิเชษถามพี่ว่าเชื่อไหมว่าคนนี้เป็นมะเร็งพี่บอกไม่เชื่อ
นี่ของจริงนะ ดูไม่ออกเลยอ่ะ
คือสดใสไง
ค่ะ
ถูกไหมคะ
เห็นบอกว่าสดใสจนกระทั่งมีคนทัก
ใช่ค่ะใช่
ไปทำหน้าทำตาอะไรมาใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะเขาถามว่าไปทำหน้ามาเหรอบอกไม่ใช่ก็ทานเนี่ยทานบิมตัวเนี้ยค่ะ
บอกฉันป่วยจะแย่อยู่แล้วนี่จะให้ฉันไปทำหน้าทำไม
ใช่ ไม่
จริงๆนะอาจารย์พิเชษไม่เคยบอกพี่เรื่องผิว
อ๋อ
พี่ก็เลยสองสองอยู่เนี่ยพอตอนนี้พี่สี่
ถ้ารู้ตั้งนานจะกินตั้งนานแล้วใช่ไหม
โอ้ วันนี้มาพี่44พี่ลูกผิวพี่ตกใจจริงๆนะ
<laughs> ผิวจะ
แล้วตอนนี้นะพี่เจอใครพี่ให้เขาลูบแขนดี
เออใช่ไหมเหมือนกัน
มันจะชุ่มตลอดเวลาค่ะ
หนูว่าไหมว่าผิวดีขึ้นนะ
ใช่ค่ะมันจะชุ่ม
มันเหมือนผิวเราเนี่ยเหมือนมันเป็นผิวที่ได้น้ำที่เปล่งปลั่งแล้วก็เวลาลูบไปเนี่ยนะต้น
ค่ะ
ถ้าเราไม่พูดถึงความแข็งนะ
ครับ
มันจะเหมือนไม้กระดานที่ทาเชลแลกเลย
คือมันเรียบเนียน
จริงๆมันลื่น มันลื่นมากเลย
อ่ะแล้วในแง่ของสุขภาพได้กลับไปตรวจไปหาหมอหรือว่าไปดูซิว่าไอ้โรคมะเร็งที่มันอยู่กับเราเป็นยังไงบ้าง
ยังไม่ได้ตรวจค่ะคือมีนัด
เอาความสบายใจ
คือมีนัดตรวจมกราค่ะ เราต้องไปตามนัดค่ะค่ะมกราวันที่15 คือ
มกราก็คือปีหน้า อันนี้คือหมอเดิมไหมฮะ
หมอเดิมค่ะ
ไม่กลัวคุณหมอว่าเหรอ
ไม่กลัวค่ะ
เพราะหนีทั้งคีโมหนี
นี
เราไม่กลัว
ทั้งฉาย่แสง
ส่วนใหญ่
ค่ะ
เท่าที่พี่เจอมา
อ่าฮะ
หมอมักจะเซอร์ไพรส์ให้ดูสิ
ใช่ค่ะ
เคยดูนะหมอจะบอกไปทำอะไรมา
แต่ไม่เจ็บไม่ปวด
ไม่ค่ะไม่มีอาการนั้นอีกเลย
เอางี้เดี๋ยวผมทวนอาการที่เคยบอกว่าท้องผูกท้องเสียบ่อย
ใช่ค่ะ
อาเจียน
ๆยังเป็นไหม
อาเจียนไม่มีค่ะไม่มี
ไม่เป็นเลย
หมดแรง
ใช่ค่ะไม่มีค่ะ
เห็นไหมหมด
ก็คือมีเรี่ยวมีแรง
ใช่ค่ะ
อยากทำอะไรก็ได้ทำ
ใช่ค่ะ
อยากทานอะไรก็ได้ทาน
แล้วนี้
ใช่ค่ะ
สามีรู้ยังสามี
รู้ค่ะอยู่ด้วยกันทุกวันค่ะ
ไม่แล้วเขาว่าไงตอนที่เราดื้ออ่ะ
เขาก็ทราบว่าทานบิมอ่ะ
ไม่ตอนที่เขาไม่อยู่แล้วเราดื้อไม่ไปหาหมออ่ะ
ตอนแรกเขายังไม่ทราบพอครั้งที่หลังเขากลับมาถามว่าครบหรือยังคีโมเราก็บอกว่าครบแล้ว
หลอกเขาอีก
อ๋อ
คือยังหลอกเขาต่อ
ตลอดก็อีก
เป็น
ตอนหลังพอเขารู้ว่าทานบิมตัวนี้แล้วก็บอกว่า เราไม่ได้ไป3 ครั้งหลังนะเขาก็ไม่โกรธค่ะ
อ๋อเพราะเห็นเราดีแล้วนี่เนาะแต่ถ้าเกิด
ค่ะใช่ค่ะใช่
นี่คือ
เราอาการแย่คงจะต่อว่าเนาะว่าทำไมไม่ทำตามหมอสั่ง
ใช่ค่ะใช่ใช่
คือ 5 เดือนที่ผ่านมาก็คือน้ำมังคุด1 ซอง
ใช่ค่ะ
กลางวัน3กลางคืน
ใช่ค่ะ
3แค่นี้มาโดยตลอด
เย็นด้วยเย็นด้วย
ใช่เย็นด้วยค่ะมีเย็นด้วย
เขาเก้า
อ๋อวันละ9 เม็ด
เย็นด้วยค่ะ ต้องเย็นด้วย
เช้ากลางวันกลางวันเย็น
ค่ะ
แล้วก็ก่อน
ก่อน
ก็
นอน
นอน
นอนค่ะใช่ค่ะ
ทุกวันนี้5 เดือนผ่านมา เป็นอย่างนี้
ก็อย่างนี้ทุกวันค่ะ
ไม่เหมือนคนที่เคยเป็นมะเร็ง
เคยเจอคุณหมอระหว่างนี้ไหมแบบว่าทักทายกันแบบว่า
ไม่ ยังไม่ไปค่ะคือไปก็คือวันที่15มกรา
ตามที่หมอนัด
ตามที่หมอนัดเราจะไปตามหมอนัด
ไม่สนใจเหรอว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ
ไม่ค่ะไม่
ไม่ตอนเขาจะทำให้ดีมากขึ้นเรื่อยๆให้หมอเซอร์ไพรส์เยอะๆ
ค่ะ
คือวันนี้เราอาจจะบอกได้ว่ามะเร็งไม่รู้อยู่ไหนแล้วผมไม่สนใจแต่ว่าคุณภาพชีวิตของคุณแนนเนี่ย เหมือนกลับมาปกติเลยนะ
ใช่ค่ะดีขึ้นเยอะค่ะ
นี่ ตอนพี่ถ่ายไว้ก่อนนะพอเขาเดินเข้าไปเนี่ยหมอเห็นหน้าตาและเห็นผมเนี่ยหมอจะไม่เชื่อว่าเป็นคนเดิมมา
ใช่
และเห็นท่าทางเดินเป็นกระฉับกระเฉงไม่มีความอ่อนแอหมอก็จะไม่เชื่ออีกเหมือนกัน หมออาจจะบอกว่าเนี่ยนะ เป็นมุนินก็ได้
เป็นพ่อคิง
<laughs> ไม่ใช่แหมติดฝาแฝดใช่ไหมเนี่ย
มุตา ไม่มุตาหายไปแล้วนี่ เป็นมุนินก็ได้
ได้โทรคุยกับคุณหมอไหมฮะ
คุณหมอโทรมาค่ะโทรมาบอกว่าเหลือคีโมอีก3 ครั้งให้กลับไปรับเราก็บอกว่า คงไม่ไปอะค่ะเพราะว่าไม่ไหว
ไม่ได้บอกดีขึ้นใช่ไหมบอกแค่ไม่ไหว
ไม่บอกค่ะไม่อยากบอกอะไรทั้งสิ้นใช่
เอาไว้ที่15 ก็ดูเองแล้วกัน
ไม่แต่ผมว่าหมออาจจะสันนิษฐานไปแล้วนะว่าคุณแนนเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะค่ะ
ไม่ใช่หรอกเขาโทรมาเขาเจอ
<laughs>
เขาเพียงแต่เขาคิดว่าปล
โทรมาเจอค่ะเจอค่ะ
งและพร้อมจะตาย
ค่ะ
อืม
เขาคงคิดอย่างนี้มากกว่า
อืมอืม
แค่ก่อนทนคีโมไม่ได้แล้วไงใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะทนไม่ไหวเลยค่ะ
ก็เหมือนจริงๆที่เมื่อกี้ต้นพูดอะว่าตอนที่คุณแนนไม่ไปเนี่ยมันก็เหมือนคนลาตายอะนะบอกโอ
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
เคตายก็ตายฉันไม่เอาแล้วฉันไม่ไหวไม่สู้กับมันละอะไรอย่างเงี้ย
อืม บอกคนรอบข้างว่ายังไงฮะเวลาที่เขาเห็นเราเห็นพฤติกรรมของเราภายนอกเป็นแบบนี้เหมือนคนไม่เคยป่วยมาก่อน
ก็คนรอบข้างจะถามอะค่ะ
อืมอืม
จะถามทุกครั้งเลยว่า ยังไปเอาคีโมอยู่ไหมไปทำอะไรมาเราก็บอกว่าเราไม่ได้ไปทำอะไรเราทานบิมค่ะ
อ่า อืม
บอกเขาด้วยใช่ไหมคะ
ตอบอย่างนี้เลยนะ
ใช่ค่ะตอบค่ะ
เขาถามรายละเอียดกันไหม
เขาก็ถามค่ะบางคนก็มาบางคนก็ไม่ได้มาแต่เขาก็ถามอะค่ะถามทุกคน
แต่จริงๆแล้วมันเหมือนคล้ายๆเราเป็น living proof อะนะคือเราเป็นข้อพิสูจน์ที่ยังมีชีวิตให้เห็นชัดเจนอะว่าเราทำอะไรไป
อืม ครับ เชื่อมั่นไหมว่าหลังจากนี้แล้วฉันจะไม่คีโมฉันจะไม่ฉายแสงฉันจะอยู่ได้ด้วยบิม
ค่ะคิดว่าเชื่อมั่นเพราะว่ายังไงก็ไม่ไปรับคีโมอีกแล้ว
ผ่านมาแล้วนะ
ก็จะต้องทานบิมตลอดไปอะค่ะเพราะว่าไม่มีตัวอื่นที่เรา
อืม
จะเป็นที่ยึดของเรานอกจากบิม
นี่ เราทำรายการมานานๆนี่นะ
เออ ครับ
ไม่รู้ว่าบิมครบรอบเมื่อไหร่อะไรยังไงนะ <laughs> จริงๆพี่จะยุให้อาจารย์พิเชษทำชมรมคนรักบิม
ทำเรื่อง เอ้านี่เขามี
เพราะอะไรรู้เปล่าเพราะว่า บางคนนะหายหืดหอบ
ใช่
บางคนไขข้อหาย
อืม
บางคนหายเกิดนะคะบางคนเนี่ยมะเร็งจะหายไม่หายไม่รู้แต่คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะคะบางคนเบาหวานไอ้เรื่องลุกขึ้นฉี่ตอนกลางคืนไม่มีแล้วอะไร
ใช่ อืม ครับ
พี่ว่าคนพวกนี้เขาต้องรักบิมมากๆมันต้องมีชมรมแล้วก็ฉลองกันให้ยิ่งใหญ่แบบชนิดที่เป็นข่าวล่ำเลยว่านี่คือคนที่ชีวิตดีขึ้นเพราะบิมมารวมตัวกัน
อืมอืม นะ เออ
จะมาไหมถ้าจัด
มาค่ะ
โอเค
มาแน่นอนค่ะ
พี่ได้สมาชิก
คือทุกวันนี้นี่สามารถอธิบายได้หมดเลยว่าบิมเข้าไปช่วยทำอะไรยังไงในร่างกายของเรา
ค่ะก็ตอบได้ค่ะเพราะเราทานอยู่ทุกวัน
อืมอืม
เรารู้ว่าทานเข้าไปแล้วเป็นยังไงวันนี้เช้า
คือประจักษ์พยานก็คือตัวเรานี่แหละ
ใช่ค่ะ
นะ
คือพี่ว่าสินค้าหลายๆอย่างนะคะ
ครับ
บางทีพวกนักวิชาการรุ่นเดิมๆเนี่ยถ้าสมัยเขาเรียนมันไม่มีสิ่งเหล่านี้เนี่ย
ครับ
เวลาเราพูดเนี่ยเขาจะไม่เชื่อ
อืม
เพราะว่าไม่รู้สิตำราที่ฉันเรียนมาในพศนั้นพศนี้ไม่เห็นมีสิ่งเหล่านี้
อืมอืมอืม
พี่ว่าไม่มีใครบอกได้ดีที่สุดเท่ากับผู้ที่มีประสบการณ์กับสินค้าต้นว่ามา
อืม อืม
ไอ้อย่างพี่เองเนี่ย ที่บ้านเรามีกันสองคน
ครับ
คนหนึ่งเนี่ยไซนัสพี่เนี่ยเบาหวาน
ครับ อ่าฮะ
นะครับปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยไอ้ที่ฉีดจมูกในบ้านพี่ไม่มีแล้ว
ไม่ต้องแล้วอ่า
ไม่มี เลยไม่ต้องซื้ออีกแล้วอันนี้เรารู้ประจักษ์ในตัวเราคือใครจะบอกเป็นไม่ได้ยังไงอะไรต่างๆไม่รู้เป็นไม่เป็นไม่รู้แต่ตอนนี้ฉันไม่ซื้อแล้ว
ไม่ลองไม่รู้ แต่ว่าตอนแรกเลยที่คุณลุงท่านนั้นเนี่ยมาอธิบายให้กับคุณแนนฟัง
ค่ะ ค่ะ
คุณแนนสงสัยไหมคุณแนนเคลือบแคลงไหม แล้วคิดอะไรกับมัน
ไม่ค่ะ คือว่าคุณลุงเขามาบอกว่าคือมี บิมเนี่ยที่จะช่วยตรงนี้ได้ช่วยสร้างเม็ดเลือดขาวอะค่ะ
อืม
เราก็เลยว่าลองไปดู
อืม
ก็อย่างเช่นคุณลุงบอกกันตอนเย็นนะคะ
ครับ
เช้าอีกวันก็มาเลย
คือแต่ตอนนั้นก็คือเอาง่ายๆผมเชื่อว่าผ่าน หลายๆศาสตร์มาหมดแล้ว
โอ้ยพี่ว่าจะเกิดพาใครพาไปรดน้ำมนต์ก็ไปเนี่ยเชื่อเถอะ
ใช่ค่ะ ผ่าน
ผ่านมาแล้วผมเชื่อ
สมุนไพรอะค่ะ
ไปไงใช่ไหม
ทุกที่
ทุกตัวทุก
ทุกตัวที่ใครบอกว่าดีไปหมด
ต่อให้ต้ม8 ชั่วโมงเคี่ยวจนเหลือน้ำครึ่งแก้วก็จะทำ
ใช่ค่ะ
ก็เอา
ไปแล้วก็เหมือนเดิมก็ไม่มีแรง
คือถ้า
ใช่
อืม
เราไปแล้วเนี่ยแล้วมันไม่หายเราก็หยุด
ใช
อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิด่มันดีขึ้นเราก็ต่อเนื่อง
ก็
แล้วพอมันดีขึ้นทำไมไม่สงสัยอีกเหรอ เออผมว่ามันน่าจะสงสัยอีกเหมือนกันนะ
สงสัยอะไร
เอ้าทำไมมันดีขึ้นอ่ะ
อุ้ย เขามาฟังจากพิเชษนะ
ค่ะ
ไม่
<laughs>
ใช่ว่าเขากินโดยไม่ฟังเขาฟังก่อนนี่แหละตามหลักพุทธศาสนาอย่าเชื่อโดยไม่พิจารณา
เออ คือ นะ
ใช่ไหมล่ะ
ก็วันแรกมาฟังค่ะมานั่งฟัง
อืม
คุณลุงพามาก็มานั่งฟังก็คือไม่มีเวลาต้องไปรับลูกที่โรงเรียนด้วยแต่ก็มานั่งฟังประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ครับ อืม
ชั่วโมงก็ออกเลย
อืม
ค่ะแล้วก็ซื้อกลับบ้านซื้อวันแรกก็2
อืม
กล่องเลยแบบน้ำแล้วก็แบบขวดอีก6
ครับ
ขวด
อืม
ค่ะแล้วก็ไปเริ่มทานเลยไปถึงบ้านปุ๊บเริ่มทานเลย
อืม
ต้นคือเราฟังอาจารย์พิเชษเนี่ยนะ
ครับ
มันต่างกันกับตอนที่พี่ไปทัวร์เมืองจีนแล้วก็ไกด์พาไปร้านยาจีนนะแล้วก็เสร็จแล้วเอาแผ่นกระดาษไว้แผ่นหนึ่งนะอุ้ยรอยโรคเนี่ยนะมัน
อันนั้นนะโฆษณาชวนเชื่อจริงๆครับ
เม็ดเดียว แต่อาจารย์พิเชษเนี่ยสามารถจะเล่าได้ว่ามันมีสารอะไรอยู่ตรงไหนและร่างกายเรามันเป็นอันนั้นเพราะสารอะไรมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ไอสารนี้มันไปทำอะไรกัน
อืม
มันเหมือนคล้ายๆมันเป็นเชิงประจักษ์อ่ะ
ครับ
มันเป็นเชิงประจักษ์มันทำให้เราเข้าใจ
อืมและถ้าเกิดไม่แน่ใจนะครับทุกๆวันอาทิตย์ที่นี่เขาก็จะมีการที่จะบรรยายแล้วก็สัมมนากันเรื่องนี้ทุกๆวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงตรงนะครับที่อาคาร RS Tower ชั้น 8 เหมือนกับที่คุณแนนเคยมารับฟังนี่แหละว่าถ้าเกิดมีคนบอกว่ามันช่วยอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นถ้าไม่แน่ใจหรือว่าสงสัยเก็บคำถามของท่านแล้วก็มาถามที่นี่ได้
คุณแนนขา
ค่ะ
มีคนเป็นมะเร็งกำลังนั่งดูเราอยู่เยอะ
ค่ะ
คุณแนนช่วยพูดกับเขาหน่อยได้ไหมครับเผื่อเขาจะได้มีขวัญและกำลังใจมากขึ้นที่เขากำลังเจ็บปวดกับคีโมอะไรก็แล้วแต่
อืม อย่าเพิ่งลาตายอย่างคุณแนนนะ
ฝากถึงทุกคนที่เป็นมะเร็งนะคะ ถ้ายังไงก็ลองทดลองทานบิมตัวนี้ดูนะคะ มั่นใจว่าทุกคนที่ทานบิมอะค่ะ ชีวิตจะดีขึ้นแล้วก็ สร้างเม็ดเลือดขาวได้ดีมากค่ะคือเราจะมีแรงนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับ
เชิญนะคะ
เอาละครับวันนี้เราก็ได้ประจักษ์พยานนะครับที่มาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของประสบการณ์และการเพิ่มคุณภาพชีวิตจากโรคมะเร็งโดยคุณแนนนั่นเองนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ